Hello everyone.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชอบเฮ้
ทอมมี่คาปูชิโน่
No.
될 것 같은데?
ทำอะไรกันอยู่
벌써 일단 3K야, 4K다.
3K? 3K?
금방 모르겠다.
จิน talk with friend เลย
가 자.
It's a Tommy takeover.
예.
Let's go share the live. Let's go share the live.
Tap and share, guys. Tap and share. Share the live, share the live, guys.
Let's go share the live, everyone. Let's go share the live.
Tap and share, tap and share, tap and share, tap and share.
Let's go share the live. Hi, everyone.
Welcome to Saitama World, everyone.
이거 없애라 그냥 이거.
이거 누르고.
<laughs> Turn on notifications. Decline.
Decline, bye bye.
Everybody that's here for me, do whatever you want. Go ahead and, yeah, I don't know if I can tell them all kinds of stuff, but they'll probably listen.
คุยอะไรกันฟังไม่รู้เรื่อง เฮ้ยทอมมี่
How's my hair?
Yes, very good hair.
It's not my face.
<laughs>
와, 하도 진짜
เฮ้ยอาเธอร์สวัสดีหน่อยลูก
สวัสดีครับทุกคนของกินมาเสิร์ฟครับ
นี่ครับ ของกินมาเสิร์ฟ
나랑.
Food is served.
อ่ะ very hot hot hot.
Yes, very hot.
Eat, eat.
Very
ทอมมี่ eat.
Wow, sound good, sound good.
ร้อน ร้อน ร้อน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 
Oh, man.
อ๋อไม่ ได้น้องอะไรแล้ว very hot.
Oh, man. Oh, yeah.
ทำอะไรกันอยู่เพื่อนๆ Welcome.
럴짱후, 럴짱후, 럴짱후.
อร่อยจังฮู ต้องบอกว่าทอมมี่นี่คือพอผมได้อยู่ด้วย2 วันนะครับทอมมี่เป็นคนที่แบบว่าอะไรนะเป็นจริงๆก็เป็นนักแสดงที่แบบสุดยอดเลยนะเขาคือผมว่าผมเนี่ยคือดูจากการผมก็ปกติสุดนะครับปกติผมนี่คือผมคิดว่าผมแบบผมไม่ปกตินะครับพอได้มีมิตรภาพที่ดีนะครับผมรู้จักคนหลายๆประเทศตอนนี้คือไม่ปกตินะครับทอมมี่นี่ number one ไม่ปกตินะครับผมแล้วก็ลองมาก็พวกไอ้จริงนะครับไปไหนดี we go where ดี
Yeah.
Where ไปเดี๋ยวให้จินก็คุยเล่นกับเพื่อนๆนี่พี่หมีนะครับพี่หมีเฝ้าเจ้าคุณหญิงอยู่นะครับคุณหญิงอยู่ไหนไม่รู้นะครับผมตอนนี้ไปทอมมี่หมี today หมีจะกัดทอมมี่นะครับทอมมี่หมี bad dog หมี dangerous หมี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 นายไซตามะ
Welcome to is welcome to is Thailand. Welcome to is Charlie House. Very good.
คูบอล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โยมทำได้สู้
ไซตามะถึงมาถึงนะครับมันก็ให้พรอย่างเดียวเลยนะครับผม อะไรนะตุกขังพลังเลยนะ
เทกวันยันโยมอายุวันโนสุขังพารัง สาธุเก้าเก้า
เฮ้ยเขาเป็นมิตรกันแล้วเว้ยทอมมี่ and หมี วันนี้ยังจะกัดกันเลยนะยังแบบหมีมันยังจะกัดทอมมี่อยู่เลยนะ เนี่ยแป๊บแง้ม จิน เฮ้ยแทงสนุกดิเฮ้ย
อ้าวโอเคได้
ต่อเลย เนี่ย นี่ เนี่ย โอ้ very good
오.
ไซตามะอยู่ยิงลูกดำไปลูกแดงโอเค ถ้ามึงนี่นะโอ้โห ว้าว ว้าว นี่ให้ยู ทอมมี่นี่ number one เลย ทำไมพาลัมมันแรงจังวะ very good พาลัม พาลัมเยอะ
아, 바람.
ตอนนี้ในเครื่องเพื่อนๆคงมีแต่เสียงลมใช่ปะ มีแต่เสียงลมนะครับเดี๋ยวผมยืนบังลมให้ก่อน
ดีมากมาก
ลมโคตรแรงเลยนะครับผม
Cappuccino not getting yet.
นี่ คาปูชิโน่น้ำแข็งเย็นๆนะครับทอมมี่ชอบนะครับ
Cappuccino เย็น
ฟังสั่งชานมไข่มุกให้หน่อยดิเผื่อยังไม่ปิดร่างกายต้องการปะทะ
โอเค
เฮ้ย
หวานร้อย
หวานร้อย
200
หวานร้อยหวาน50มาเผื่อเพื่อนๆด้วย นี่นะครับเราสัมภาษณ์ทุกคนนิ่งกันมากนะครับผม ปั๊บ
สัมภาษณ์ใช่ไหมฮะได้ครับ เริ่มการสัมภาษณ์
นี่เริ่มการสัมภาษณ์กันเลยว่า ทุกคนเนี่ยต้องบอกกันว่าทุกคนอยากมา ขอบคุณเพื่อนๆมาก ๆเลยนะครับ ที่ว่าแบบการให้การดูแลในประเทศไทยอย่างดีมากๆนะครับ เดี๋ยวพี่เตอร์สัมภาษณ์ ไซตามะก่อนเลยว่าเป็นไงบ้างที่มาไทยทั้งหมดมาทั้งหมดกี่วันแล้วตอนนี้ทุกแต่ละคนมากันคนละกี่วันละ
Oh, how many days you stayed in Thailand?
10 days.
10 days.
10 day.
Yeah, 10 days.
What about you, Tommy?
14? No, 14, 4, 16.
16.
โอ้ 2 week. โอ้ 2 week 2 day. ว้าว 16 ต่อเลย
16 days.
16 days.
How many days you stayed in Thailand?
31 year.
Wow.
And you?
And you? 11 years. 11 years.
บอกก่อน
Year.
เราไปสัมภาษณ์คาปูชิโน่ก่อนเลยนะครับ เฮ้ยเรามีคาปูชิโน่เฮ้ยมีคาปูชิโน่แล้ว
One, two, three.
คาปูชิโน่ มี เพี่ถามคุยพี่ทอมมี่หน่อยว่า มันได้ยินเสียงเมื่อวานในนั้นอ่ะ
นี่
ได้ยินอยู่บ้านลองเปิดเสียงกันหน่อยได้ยินเสียงพูดป่ะพี่ถ้าพูดดังๆลองถามพี่ทอมมี่หน่อยว่าพี่ทอมมี่แบบ มาที่ไทยแบบชอบอะไรบ้าง
Tommy,
Yeah.
what do you like in Thailand?
Everything.
Everything ชอบทุกอย่าง
Everything. You like everything.
I like how nice the people are.
Yeah.
Oh.
พีเตอร์แปลด้วยครับ
I like how nobody honks the horn when they drive. Nobody's honking the horn, you know?
Oh.
Yeah.
Oh.
Oh, you're right.
เขาบอกว่าไอ้จินปวดขาแล้วครับอ่ะจิน นี่คือเหมือนรายการมานั่งสัมภาษณ์นะฮะ
No thanks.
เออใช่ใช่
Okay.
พี่เธอพอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บแปลด้วยถามว่าเรามาที่นี่คือแบบเพื่อนๆคนไทยเนี่ยแบบว่าดูแลดีไหม
ชอบเป็นคนไทย
ใช่แบบว่าดูแลดีไหม
ดูแลดีครับ
ไม่ใช่ถามพี่เขาได้ถามที่เขาเลยพี่เธอฝึกสัมภาษณ์เลย
อ๋อ Tommy, those people who like you, fan club,
Yeah.
did they treat you greatly?
Yes.
Yes.
Yeah. Yeah, we went everywhere. We went everywhere and then yeah, we just
Hey Tommy, I watching you every day stay with watermelon.
yeah.
Watermelon.
Tommy,
What was the
Yeah.
Tommy, how do you feel? <laughs> น่ารักน่ารัก
Eating watermelon and smoothies.
อ้าวโอเคสมุน
Yeah. Yeah.
ถามนี่ต่อเลยพี่ต่อเลยว่าอยู่ที่นี่เป็นไงปกตินี่มาจากที่ไหนกันวันนี้
นี่มาจากที่ไหนกันวันนี้
อ่า
They have a condo.
อ่า
Or wait, where do you live in Thai?
Me?
Yeah, where do you stay in Thai?
Bangkok.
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 Bangkok의 파타야.
Oh, I mean,
Pattaya today and Bangkok all day.
Yeah. Yeah.
อืม
okay.
ก็คือไปพัทยามา2 วันฮะ
ใช่ Okay.
ไปพัทยามา2 วันแล้วก็อยู่ที่บางกอกกทมนั่นนะก็อยู่เกือบทุกวันเลยนะครับผมจินนี่ก็อยู่10 วันเนาะ 10 day you stay Thailand yeah 10 day
Yeah, 10 day.
next today come Korea
Yeah.
come back Korea today same Tommy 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 come back
Yeah, Tommy too.
Yeah.
Yeah.
Today.
20th.
Yeah.
morning.
Yeah. Tommy morning we are
Night.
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 Yeah.
แล้วพรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนกัน Tomorrow your plan ไม่ tomorrow ไปไหนกัน
Tomorrow, what's your plan?
I don't know what. It's just
Not yet. We don't know yet.
yeah.
<laughs>
You don't know what to go?
Yeah, but I wanna one there. Yeah.
พาลัมโคตรแรงเลยพาลัมเวทีพาลัม
Parang good.
Yeah, but
เต็มพัทยาเลยพาลัม
yeah.
เฮ้ยทำไมพวกเองตัวจริงนิ่งกันเป็นไอ้นี่เลยวะ ตัวจริงเขานิ่งกันมากเลยนะครับผมลมแรงมากนะฮะ
ลมแรง
ลมแรงพาลำแรงมากเสียงลมเข้า
ใช่ ต้องบัง
เนี่ยผมว่าวันนี้ เรามาได้เจอในแบบว่า ปกติของเขาบ้างคือแบบว่าไม่ได้แบบผมบอกให้เมื่อกี้ไม่ได้เก่งนะครับวันนี้เราเล่นพี่เตอร์ถามบ้างวันนี้เขาเล่นอะไรในน้ำไปบ้าง
What did you play in?
พี่เตอร์บอกเขาด้วยว่าสบายสบายเฮ้ยสบายสบาย
Relax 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 bro relax
พุทโธธัมโม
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 เออ
สบายสบาย
ปาติ้งมีอะไรกินบ้างอ่ะ
สบาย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 
เอามากินอะไรก็ได้ เอ้า เฮ้ยทำไมว่าเอ็งนิ่งแบบนี้วะ
ถ้าถามว่าวันนี้เล่นอะไรไปแล้วบ้าง
เออวันนี้เล่นอะไรไปบ้าง
Oh, what did you play today?
Today.
Yeah, today.
Today we make a video with all token and
Okay.
with the jet ski. Charlie jet ski really amazing.
Yeah.
Really clearly, guys.
Yeah.
Amazing, really funny.
สนุกสนุก
Yeah.
Funny?
And we saw Charlie's big ham yai.
Yeah.
Amazing.
Thank you, thank you.
Jet ski, trampoline.
Yeah.
Swimming.
Yeah.
Chicken wings, pizza.
Very good, very good. Number one.
คือผมจะบอกให้นะว่า ทอมมี่นี่มีอะไรหลายอย่างเหมือนกันมากเลยนะ แล้วก็สิ่งที่ทอมมี่แบบ พิเศษมากโอ้โหทอมมี่ตีลังกาโคตรเก่งเลยนะครับ you แบบทอมมี่ you backflip and วับวับวับ very good เลยเขาตีลังกาหลังลังกาหน้าลังกาข้างนะครับ ได้หมดเลยนะครับ คือแบบ ทอมมี่นี่สุดยอดจริง ๆ เลย แล้วก็แบบเขาเป็น นักแสดงที่นู่นเลยนะ
Dog.
อะไรนะ
Bit by a dog.
อะไรนะ
No, I'm just kidding. Just a dog.
Oh.
<laughs> It's okay.
Him.
ไอหมีกัดทอมมี่ด้วยนะครับ ไอหมีก็คือว่าได้ลองชิมทอมมี่ไป taste ทอมมี่
He tasted Tommy.
Yeah.
ไก่อร่อยไหมลองชิมให้ดูหน่อยดิ Taste ดิ
Brother.
Brother.
Yeah.
Brother. Eat it.
ทอมมี่นี่ผมจะบอกให้ว่า สาวๆเห็นตัวจริงนี่กรี๊ดกันหมดเลยนะ เพราะว่าทอมมี่นี่คือแบบซิกแพคแบบทาซานเลย เออ คืออร่อยไม่อร่อยพวกเขาจะบอกว่าอร่อยหมดนะครับผม เออ ดี ให้กูกินมั้งเนี่ย เออให้กูกินมั้งเนี่ย
ร้อยจังหู
อะไรจังหู ข้อดีก็คือคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ สนุกดี
ร้อยจังหู
กิน eat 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 เอาป้อนกูด้วยเออ อร่อยกินกระเทียมแรงมาหน่อยอร่อยตรงไหนวะ <laughs> มันหลอกคนดู
อร่อยปะ
เฮ้ยเคี้ยวไปก็อร่อยอยู่
อร่อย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 จังโม
사투리 맛있다.
พาลัม
Oh.
แหวนพูดพาลัม
Very good.
ว่าพูดเกินไปแล้วนี่มันไม่ได้พาลัมนี่มันพายุแล้ว
Yeah, that's like a parachute.
Parachute?
Parachute.
Parachute.
Oh, really?
Yeah, parachute.
Parachute?
Next time we three parachute.
Next time.
Yeah.
No, next time go to
ได้
China.
ได้
Yeah.
ได้ ไอ้จินเนี่ยชวนออกนอกลู่นอกทางตลอดเลยนะครับแต่ก็ดีนะครับไฟเลี้ยวทอมมี่ you plan come back Thailand when 2 months 2 months เดือน 6นี่ก็รู้สึกว่าเดือน 6 นี่จะมีหลายคนมาเลยนะครับ ก็มีทอมมี่มีโซล่านะครับ ก็จะมาในเดือน 6 เนาะเราก็จะได้แบบอยู่กับเพื่อนๆกันอีก ผมต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยผมทำงานเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะ ผมไม่ได้ทำงานติด 40 วันนะเพราะก่อน 40 วันเราก็ทำงานกัน ผมทำงานมา 2-3 เดือนติดนะครับผม แล้วก็ทำงานแบบมีความสุขมากได้แบบพาทุกคนไปเจอคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยมันสนุกมากเลยอาเธอร์บอกพี่จินนี่มันเร็วมากนะตั้งแต่แบบเรารู้จักกันมา
It's so fast that you guys met.
Met?
Yeah.
Met.
Meet.
Ah, yeah.
Yeah, meet on TikTok.
Oh,
เรา 3 month
ครับ Yeah, maybe.
เผ็ดเผ็ดซอส
มกรากุมภามีนาเมษาไวมากที่ได้เจอพวกเขาไซตามะนี่ก็จะมาช่วงหลังๆหน่อยทำไมลมมันแรงจังวะ
ลมแรงมาก
แล้วเสียงในนั้นมันแรงขนาดไหนอะลม
เสียงนั้นแรงมาก
ดูได้นั่งคุยกันเป็นทีวีโชว์เลย
เสียงลมชัดเลยติดไมค์ไหม
ฮะ ลมตรงนี้มันแรงเกินครับ เดี๋ยวเบสพี่เธอชวนคุยก่อนชวนคุยไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวดูเดี๋ยวขออนุญาตเป็นคนถ่ายให้บ้าง
โอเคได้
เพื่อนๆมีคำถามอะไรบ้างดีกว่าวันนี้ผมมาให้เพื่อนๆถามดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นดีนะครับทอมมี่อร่อยไหมเขาเป็นคนเล่นใหญ่นะครับ แล้วก็คือต้องบอกว่าเขาเป็นนักแสดงแบบไอ้นี่เลยนะครับ เก่งมากๆนะผมจะบอกให้ว่านี่คือนักแสดงฮอลลีวูดนะครับผม
I ate already.
ทอมมี่นี่ผมจะบอกให้ว่าถ้าเพื่อนๆไปเช็คผลงานเขาเนี่ยเขาเคยแบบเล่นภาพยนตร์หลายเรื่องเลยนะครับ
Chicken nuggets.
กินง่ายอยู่ได้ทุกคนดีนะครับ เนี่ยไม่ต้องมีล่ามนะครับ สนุกพีเตอร์เดี๋ยวให้พีเตอร์เป็นพิธีกร เพื่อนๆขอคำถามหน่อยเดี๋ยวผมจะถามให้ อบอุ่น ผมจะบอกให้ว่าทุกคนเนี่ย ตัวทอมมี่หมดแรงนะครับ บอกวันนี้ทอมมี่เล่นกันสนุกมากพีเตอร์บอกพีเตอร์เราฝึกเป็นพิธีกรเร็ว
ได้ คำถามอะไรไหม
เพื่อนๆมีคำถามอะไรบ้างเดี๋ยวผมให้พีเตอร์ถามให้ ทุกคนน่ารักมากๆบอกเข้าไป
Fan club says everybody is so cute.
ขอบคุณครับ
Except for Tommy.
ทอมมี่อายุเท่าไหร่ Hey, how old Tommy?
How old are you?
How old?
Oh, 40.
40 40นะครับผม 40
40.
ย่า40ทอมมี่40นะครับ แต่ว่าบอกให้เลยว่าแข็งแรงมากซิกแพคยังครบนะครับ แล้วก็คือตีลังกา
แบบลิงเลย
โหดมากอะผมจะบอกให้ว่าโหดมากอะเหมือนจับมานั่งมอบตัวนะครับ บอกเขาไป
เหมือนจับมานั่งมอบตัว
เออขอบคุณมากนะครับ ล่ามอาเธอร์40ยังแจ๋วนะครับ
จับมานั่งมอบตัว
ย้ำ
จังนางนับโตโดวะ Yeah.
อย่าพยายามกิน <laughs> แฮม มีใครมีอะไรถามแฮมบ้าง ถามเรียงอายุเลยแฮม how old?
How old?
Yeah.
28.
28 28นะครับ
Yeah.
ส่วนไซตามะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดโดโดไซตามะ how old?
26.
ไทไซตามะ 26
25.
ส่วนจินอายุอะไร
25 25.
26
25.
เอ้ย25 25 5 year 5เออ
Yeah. 25.
เอาเป็นว่าทอมมี่นี่ old number one ย่า 40 4 4 40
40.
Yeah.
40.
Tommy, you stay California, yeah?
Yeah.
ทอมมี่นี่ปกติเขาอยู่แคลิฟอร์เนียนะครับ แล้วก็คือถ้า character เขาเพื่อนๆเห็นก็คือเขาจะอยู่แบบในคอนเทนเนอร์
Yeah.
แล้วก็ have one dog.
One dog.
One dog.
One dog.
Yeah.
Oh, you have a dog?
Yeah, kind of.
เฮ้ยอยากรู้เวลาเขาเผาป่านะเป็นป่าของเขาเองมา
Oh, when you lit the forest on fire, is it your forest or not?
Oh, yeah. This isn't a burn barrel. It's more just like a fire pit.
Oh, a fire.
But it's all my land.
Oh.
ว้าวพี่เธอแปลด้วย
ก็คือเป็นที่ของเขา
เป็นที่ของเขาเองนะครับ คือสวยมากบอกเขาไปว่าแบบ land ของเขาสวยมาก
Oh, you're actually
ๆเออใครแม่งมาเป่า smoke ตรงนี้
Desert.
Oh, it's a desert?
It's kind of a desert. Like there's still plants, there's still rain, but it's like brush, bushes,
อ่า
bushes.
แปลด้วยพี่เธอแปลทุกครั้ง
โอเค ก็คือเขาบอกว่า ทอมมี่บอกว่าคล้ายๆทะเลสาบ
อืม สวยจริงคือถ้าใครเห็นบ้านที่อยู่ของทอมมี่เนี่ยคือเป็นอะไรที่สวยมากนะครับ แล้วก็ใหญ่มาก very very แบบ big มากๆนะครับผม วันนี้ทุกคนเรียบร้อยกันไปหมดเลยนะครับ ตัวผมเองก็ยังเรียบร้อยเลยนะครับ ชอบอะไรที่ไทย ถามว่าไหนทอมมี่เลย
Okay, Tommy, what do you like in Thai? Choose one thing.
อืม
One thing,
Yeah.
the weather.
Weather. ชอบสภาพอากาศ
<laughs>
ชอบสภาพอากาศ โอ้โห แปลกมากสิ่งหนึ่งที่
T-shirt.
อืมคือจริงๆ Thailand เนี่ย really hot นะ
Actually, Thailand at 10 in the morning,
Eh. Yeah.
super, super hot.
Super hot, very very hot.
Yeah. Well, where I came from, it's cold. I was always in two coats with the two jackets. That's my name, Tommy Two Coats. So I always had to wear two coats because it was so cold.
ก็คือเวลาเขาอยู่ที่นู่นเขาต้องใส่หลายชั้น ใช่ไหมคือต้องใส่ชุดหลายชั้นก็คือทอมมี่เลยบอกว่าพออยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยเลยรู้สึกว่าแบบคือแค่แบบเสื้อตัวเดียวเนี่ยมันก็สบายสบายได้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ แต่คนเราพออยู่ประเทศไทยก็คือโคตรร้อนเลยนะครับ เนี่ยชอบอะไรบ้างพีเตอร์ถามเลย เลี้ยงไปเลย
What do you like in Thailand?
People.
เอาจินโช dance เนี่ย 2 p.m. ให้นี่ไซตามะ 2 p.m. ให้ไซตามะ please dance 2 p.m. นะผม เนี่ยโอ้โหนี่มัน PM 2.5 เว้ย โอ้โห